สวัสดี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 เพื่อนเพื่อนทาง YouTube ทาง Facebook ทำอะไร ก็ เอาดูสิ เดาดูสิว่าทำอะไร โอ้ รู้แล้ว ทำมาตั้งสามสิบนาทีแล้ว ทำอะไรล่ะ ภาษาเขมร ภาษาเขมรก็คือสำเลียง ลับ ภาษาไทยสำเลียงคือลับ ลับลมคมใน ใบกบ ฝนใบกบสำเลียง แพลแดกโช ใบกบ จะทำโต๊ะเก้าอี้ รองประธาน ทำขายบ่บ่ ไม่มีไม้หรอกทำมาไว้ โชว์แค่นั้น ยังไงพอได้ละมั้งแค่นี้ น่าจะประมาณสามสิบนาทีแล้วนี่ ที่เราฝนมาเรารับมาเนี่ย นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้เกือบเสียแล้ว แต่ด้วยความ ว่าเรามันนักคิดก็เลยต้อง เอามาซ่อม หลบเหลี่ยมสักหน่อย ถ้าไม่หลบล่ะถ้าไม่หลบมันก็จะเป็นรอย เข้าใจไหมครับคุณผู้ชมว่ามันเป็นรอยเวลาเราใส่ไป ใส่ไม้เนี่ย มันก็จะเป็นรอย เอาละครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook Facebook ทั่วทุกสถานที่ที่ ฝากกดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วย ว่าวิถีชีวิตของเรา นาดอนกับข้าวพอเพียงนั้น เราประกอบสัมมาอาชีพอย่างไรฝากช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เอาแค่นี้แหละเพราะว่ามันจะนานไป เดี๋ยวเราไปตั้งใบกบก่อน ตั้งนี่มันนาน ตั้งหลายนาที ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามช่องเรานะครับ ก็มีอยู่แค่นี้เลย นี่ ไม่มีอะไรมากมีน้ำ มีหินมี ตัวจับ ใบ เลื่อยใบกบนะขอบคุณ ขอบคุณนะจ๊ะที่ติดตามนะจ๊ะขอให้โชคดีถูกหวยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งทุกๆคนจ้า